ต้องขอกลับ กลับกลับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้จะมา ถ่ายคลิปกันนั่นเองเพิ่มเติมคือไม่รู้นะผม ถ่ายคลิปอะไรไม่รู้ ประจาจะมาแจกเกมนะผม ก็คือแจกเกมเป็นรายการใหม่ของเราทุย ฮัลโหลครับฮัลโหล ฮัลโหลเอเลี่ยนครับ
อืม
ยังมาไม่อยู่ครับผม ฮัลโหล ติบยิบกา มาแจกเกมนะผม เกมอะไรแล้วผมเกม PAYDAY สอง ใช่เกม PAYDAY สอง จะมาแจกนะผมเป็นรายการใหม่ของเราแจกเกมฟรีจ้า อี พี หนึ่ง แล้วกูจะเงียบทำไมวะ เสียงเบาหน่อยนะผมตานี้ดังไม่รู้ ก็อยากถ้าอยากได้ก็ ทำตามกติกาแล้วกันนะผม กติกาก็คือ กด subscribe ช่อง arm tiger star นะผมหรือเสียงผมไม่ชัดก็ดูใต้คลิปได้
อื้อหือ
คนติดตามร้อยยี่สิบคนแล้วมันมันไวแท้วะ อันนี้ไม่ได้ปรับมันเนี่ย โอ้โหเยอะแท้ ขอบคุณร้อยยี่สิบ subscribe แล้วกันนะ มาจากคลิป ที เอ็น ที นี่เอง มาครับ ที เอ็น ที ต้องใช้ ที เอ็น ที อะไร ก็อย่างแรกกด subscribe ช่อง Tiger Star นะผมเลยฟังไม่ชัดก็ดูกติกาใต้คลิปได้นะผมใต้ description นะผม
โอเคครับโจโจ้ครับอ่าโจโจ้ก็ลืม
ใต้คลิปนั่นเอง มึงเบาๆดิเฮ้ยเอเลี่ยนเอเลี่ยนเอ็กพอยแบงค์ เดี๋ยวเถอะ
อย่าลืมกด subscribe เอ เอ็ก เยอะๆนะครับโจโจ้
มาโปรโมทช่องนี่หว่าเฮ้ย
อืม เราจะเข้า
ช่องก็จะประกาศผมวันที่เท่าไหร่นะผม เสาร์หน้าแล้วนะ
ต่อหน้าเหรอกูขี้เกียจรอ
แน่นอน กวนตีนนะผม
กูขี้เกียจ
วันนี้วันที่สิบ
วันนี้สิบไหน
วันที่สิบ
ก็วันนี้วันที่สิบวันนี้วันที่สิบ
ใช่ป่ะวันนี้วันที่สิบก็เสาร์หน้า
ก็วันจันทร์ดิเฮีย
วันที่สิบแปดนะผม
วันจันทร์บอกว่าวันจันทร์ไง
เสาร์หน้า แจกพรุ่งประกาศผมวันจันทร์เนี่ยนะ
เออวันจันทร์
ประกาศผลเสาร์หน้าไม่เอาวันที่สิบแปดนะผมเดือนนี้แหละ
กูกูกูปิดเทอมมาดีเฮีย
วันที่สิบแปดเดือนนี้ปีหกศูนย์นะผมก็ อย่างแรกกด subscribe อย่างสองกดไลค์ นะครับผม
อันที่สามก็อัน dislike
อย่างสามก็คนตีนเนี่ยอย่างที่สามก็
เฮ้ยกดกด subscribe ช่อง เอ เอ็ก
อย่างที่ไม่ใช่ครับอย่าไปฟังมันอย่างที่สามก็ไอ้นี่อะไรวะ ให้เขียนคอมเมนต์ว่าทำทำไมต้องได้กลับไปครับผมเกม สมสมทำไมต้องสมควรได้ครับอืม
ได้ ผมอยากได้
แค่นี้แล้วผมเกม PAYDAY นะผม PAYDAY แล้ววะ
ไม่ใช่เฮเดล
ไม่ไม่ใช่ละ PAYDAY สองนะผมที่เข้ามาใหม่ใน Steam อ่ะ จอ
มันเข้ามาตั้งนานแล้ว
จอนจอนจอน John Wick Heists ฮีอิท
มันเข้ามาตั้งนานแล้ว
อ่านว่าอะไรวะ แปลแป๊บ he is เหรอ
ครับ ผมมารีวิวบ้านเนี่ย มาเดี๋ยวกูมารีวิวบ้านกันครับ
ขอเวลาสักครู่ผมคือตุกตูกุกของโตอังกฤษนะผม
เรามาดูคนอื่นดีกว่าครับ
แหวะ ทดสอบ
ไฮ
ให้เหรอ John Wick ให้ PayDay ภาคสอง
ทำไมผมดำจังครับ
เวอร์ชัน John Wick ให้นะผม ชื่อโคตรเท่เลย
ทำไมมึงดำจังวะ
ก็ตามหน้าปกเลยนะผม น่าเล่นอยู่นะผม
อาร์มมึงดำจังวะ
อันนี้เกมใน Steam ราคาว่าราคาเท่าไหร่
อาร์ม อาร์ม
ประมาณสองร้อยครับผม ฮะ
ทำไมมึงดำจัง
อะไร
ทำไมมึงดำจัง
ไม่เหรอ
ทำไมมึงดำจัง
ดำหรือดัง
ดำดำ
ไม่กูดำยังไงวะ
อ๋อสุดยอดกระโดดเยอะ
What is it ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วคนละคนแล้วอันนี้ ไม่ใช่อ่ะอันนี้พี่กูครับผม ป่าก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Tiger Star ด้วยล่ะครับผม อ่านได้ถ้าฟังไม่ชัดก็ใต้ description นะผม
ตั้งแต่เหี้ย
ไปอ่านซะ บ๊ายบายครับ
หนังตาที่มึงนี่
ประกาศผมวันที่สิบแปดคือวันเสาร์หน้านี่ครับผม เดือนอะไรวะ เดือน
ครับ
กุมภาพันธ์พศสองห้าหกศูนย์นะผม
สองสองห้า
ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายครับ